สวัสดีครับ Channel Osmo Production นะฮะ คนบ้านาฬิกานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะ เราเปลี่ยน feel จากนาฬิกา homemade จีนนะครับ มาเป็นนาฬิกา interbrand นะครับ ย้อนยุคไปสู่ความวินเทจกันนะครับ กับนาฬิการุ่นนี้นะครับ Seiko 5 Sport นะครับ 7009 3040 นะครับ 1980 นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกาปี 80 S นะครับ ที่ผมรู้สึกว่าสำหรับใครที่อยากจะมีนาฬิกา interbrand ที่เป็นวินเทจดีๆ สักเรือนหนึ่งอ่ะแล้วอยากจะเริ่มต้นกับเรือนไหนสักเรือนหนึ่งผมว่าเรือนนี้โมเดลนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะมีความคลาสสิกนะครับ แล้วก็มีความร่วมสมัยอยู่ในเวลาเดียวกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งโมเดลที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมากๆนะครับ แล้วก็พยายามตามหาหน้าปัดสีที่ตัวเองถูกใจ อีกเหตุผลสำคัญเลยก็คือพ่อผมเองเนี่ยตอนที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็เคยใส่โมเดลตัวนี้นะครับ เคยใส่โมเดลนี้นะฮะแต่ว่าคนละสีกันนะครับ ไม่ใช่หน้าปัดนี้ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ เป็นนาฬิกาปี 80 อย่างที่บอกนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นตัวเครื่องรหัส 7009 นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปลง detail ตัวเครื่องกันนิดๆหน่อยๆนะครับ case size ของเขานะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ ขนาด 37 มิลลิเมตรนะครับ รวมเม็ดมะยมด้วยนะ ความหนาของตัวเรือนของเขาอยู่เพียงแค่ 8 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ตามสไตล์นาฬิกาแบบ interbrand ในยุคสมัยก่อน ที่ค่อนข้างจะแข่งขันกันเรื่องในความบางนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยเป็น automatic นะครับ แต่ว่าทำเคสให้บางที่สุดอะไรแบบนี้นะฮะ ขนาดลักสายของเรือนนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 19 มิลลิเมตรนะครับ ลักสายหายากนะครับ เป็นลักสายขนาดเลขคี่ค่อนข้างจะหาสายใส่ยากกว่าประเภทพวกสายที่เป็นเลขคู่นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอ ที่ผมได้รีวิวสายหนังตัวที่ผมใส่อยู่ในเรือนนี้นะครับ ลองกลับเข้าไปดูในคลิปนั้นได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นตัว i ไว้ให้ดูนะครับ ก็เป็นการรีวิวสายตัวนี้นะครับ เป็นสายหนัง PU แบบราคาไม่แพงเลยหลัก10 บาทเท่านั้นนะครับ แต่ผมกลับเอามาใส่กับนาฬิกาวินเทจที่มันค่อนข้างจะมีราคานะครับ มันมีเหตุผลอะไรยังไงก็ไปดูผ่านคลิปวิดีโอนั้นได้เลยนะครับ ส่วนใครนะครับที่ได้ดูคลิปวิดีโอตัวนั้นมาแล้วนะ ไอ้นาฬิกาที่ผมบอกว่าไซส์ 19 มิลอ่ะก็เจ้านี่แหละ นะครับสำหรับเรือนนี้เลยครับเดิมๆเนี่ยเขาจะเป็นสายสแตนเลสนะครับเป็นสาย เหล็กพับนะฮะซึ่งก็เป็นสายแบบเหล็กพับของ Seiko ทั่วไปเลย ตัวสายเองก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับก็จะเป็นสาย เหล็กพับนะครับบางๆนะฮะบางแค่นี้เอง บางมากๆนะครับและนี่แหละครับมันถึงจำเป็นที่จะต้องใส่สาย ให้เขาเนี่ย แบบบางๆนะฮะคือนาฬิกาโมเดลแบบนี้มันต้องโดยเฉพาะโมเดลปีเก่าเนี่ยยิ่งสมัยก่อนเขาแข่งกันเรื่องของความบางนะ ตัวเคสบางแค่ไหนนะฮะตัวสายก็ต้องบางตามนะเพราะว่าถ้าเราเอาสายที่ค่อนข้างหนามาใส่เนี่ย มันจะไม่สวยเลยนะ บานพับประมาณนี้นะครับนี่คือแบบ อันนี้คือสายเดิมติดเรือนมาตั้งแต่ปีนั้นยุคนั้นเลยนะครับผมก็ อันนี้เจ้าของบอกมาเองเลยนะฮะ และนี่ก็คือตัวล็อกของเขานะครับโลโก้ก็จะเป็นโลโก้ นูนออกมาแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นสาย ตรงยุคตามที่เขาพูดจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่าเรือนนี้ผมก็ซื้อมาเป็นมือสองนะครับได้มาเป็นมือสองนะ ก็ได้มากับสายนี้แหละนะเอามาจับเปลี่ยนสายนะครับเพราะว่านาฬิกาโมเดลนี้นะครับโดยเฉพาะตัวที่เป็นเคสทรงเต่านะครับผมจะเรียกว่าเต่าเล็กนะฮะ มันควรค่าแก่การเปลี่ยนสายหนังมากๆนะครับมันควรต้องเปลี่ยนสายเท่านั้นมันไม่ควรอยู่กับสายเหล็กแบบนี้ต้องเปลี่ยนสายครับ สำหรับตัวหน้าปัดเองนะครับก็จะเป็นหน้าปัดสีดำนะฮะมีสลัก automatic นะครับแล้วก็จะมี รหัสตัวเครื่องรหัสรุ่นอยู่ตรงที่ข้างล่างนะครับจะมีวันนะครับแล้วก็มีวันที่ นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเพชรอยู่3มุมนี้นะครับ มีพลายน้ำนะฮะแต่ว่าพลายน้ำก็เสื่อมสภาพไปตามกาลเวลานะฮะถามว่าสว่างไหมก็ไม่ค่อยสว่างแล้วตามกาลเวลาของเขานาฬิกาเรือนนี้เนี่ยอายุ40ปีนะครับอยู่ครบแบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นี่นะฮะนาฬิกาที่ผ่านการใช้งานมาจริงนะครับ ใส่เรือนนี้ทีไรก็มีความรู้สึกเหมือนกับย้อนยุคนะครับย้อนช่วงเวลาไป ในสมัยเราแบบเด็กมากๆนะฮะ คือนาฬิกาเรือนนี้เนี่ย โอ้โหผมเด็กๆเลยอะ ยังไม่เกิดเลยมั้งนะฮะ 613729 KY นะฮะ และนี่คือรหัสของตัว movement ของเขานะครับ 7009 3040 F นะฮะคราวนี้เราจะมาพูดถึง serial number 6 ตัวนี้กันนะครับสำหรับตัวเลข 6 ตัวนี้นะครับ 4 หลักสุดท้ายเนี่ย3729 นะครับจะเป็นรหัสของตัวเรือนนะครับก็คือจะเป็นรหัสเลขของตัวเรือนนี้นะครับนาฬิกาของ Seiko เนี่ยจะมีรหัสตัวเลขประจำรุ่นเนี่ยไม่ซ้ำกันแม้แต่เรือนเดียวนะครับผมถ้าเราเจอนาฬิกาที่มีตัวเลขซ้ำกันเมื่อไหร่แสดงว่าของปลอมนะครับ ส่วน 2 หลักหน้านะครับเลข 6 กับเลข1นะครับจะใช้ในการดูปีผลิตนั่นเองนะครับหลักแรกนะครับเลข6นะครับคือปีในการผลิตนั่นเองนะครับ ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ สำหรับตัวเครื่อง Movement 7009 เนี่ยนะครับมีการผลิตครั้งแรกนะครับในปี 1980 เราก็เอาเลขตัวนี้นะครับตั้งไว้นะฮะแล้วเราก็มาดูเลขหลังเรือนของเราว่าไอ้เลขแรกเนี่ยมันคือเลขอะไรนะครับแล้วเอาบวกเข้าไปนะครับเท่ากับว่านาฬิกาเรือนนี้นะครับถูกผลิตขึ้นมาในปี 1986 นะครับส่วนตัวหลักที่2นะครับตัวนี้คือเลข1นะครับตัวนี้คือเดือนนะครับ นาฬิกาเดือนนี้นะครับถูกผลิตมาในเดือนมกราคมนะครับปี 86 นั่นเองนะครับขอเสริมเกี่ยวกับตัวเลขหลักที่2ตัวนี้นิดหนึ่งนะครับ ตัวเลขเนี่ยมันมีแค่0ถึง9ถูกต้องไหมฮะแต่ว่าเดือนเนี่ยมันมี12เดือนนะครับ แล้วเดือนมันไม่สามารถใช้เลข0ได้ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะเลข1นะครับเลข1ถึง9นะครับจะถูกใช้แทนเดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายนนะครับ ส่วน3เดือนสุดท้ายนะครับก็คือตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมนะครับจะถูกใช้แทนด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษนะก็จะเป็นคำแรกของเดือนนั่นเองนะครับก็อย่างเดือนตุลาคมนะครับ เป็น October นะครับก็ใช้ตัว O นะครับ November นะครับก็ใช้ตัว N นะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมนะครับ December นะครับก็ใช้เป็นตัว D นะครับ3เดือนสุดท้ายจะใช้เป็นตัว O N และก็ D นะครับแทนตัวเลขนะครับอันนี้ก็มาพูดเสริมนะครับจะได้เป็นความรู้นะฮะสำหรับคนที่ไม่ได้รู้นะครับ คราวนี้สำหรับ Movement ตัวนี้นะ 7009 นะครับผมเองก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะมากนะครับเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรกับมันมากนะครับเราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าโมเดล 7009 เนี่ยหมายถึงว่าตัวเครื่องเนี่ยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องของ Seiko นะที่ถูกผลิตออกมาเนี่ยเยอะที่สุดในโลกนะครับแล้วก็เป็นเครื่องที่จะใช้คำว่าเป็นต้นฉบับของตัวเครื่อง automatic ในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับคือในยุคเดียวกันเนี่ยมันมีหลายรหัสมากนะครับมี 7005 7009 นะครับมีรหัสเลข 6 อีกนะครับคือมันเยอะไปหมดอันนั้นก็ต้องไปหาความรู้กันเองนะครับเพราะว่าถ้าผมเอามาพูดเนี่ย น่าจะยาวนะฮะ สำหรับตัว movement ตัวนี้นะครับก็จะไม่มีระบบการขึ้นลานนะครับเป็นวิธีการเขย่า เขย่าอย่างเดียวเลย นะฮะใช้การเขย่าเท่านั้นแต่ ด้วยความที่มันเป็น Seiko นะครับแค่คุณจับขึ้นมาแล้วเขย่าไปสักทีสองทีอ่ะ เครื่องมันก็เดินแล้วครับจากที่มันหลับสนิทนะ ไม่เหมือนนาฬิกาจีนนะครับโดยเฉพาะประเภทพวกเครื่องที่มันเป็นเครื่องจีนเริ่มต้นอ่ะเครื่อง auto เริ่มต้นเนี่ยเขย่าให้ตายแม่งก็ไม่เดินครับ คุณต้องขึ้นลานช่วยอ่ะมันถึงจะเดินให้แต่อันนี้ไม่ต้องเลยอันนี้คือง่ายมากกลายเป็นนาฬิกาที่ ไม่ได้ใส่แล้วรู้สึกลำบากอ่ะหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เขาหลายๆวันแล้วมันดับไปอย่างเงี้ยคุณก็แค่จับขึ้นมาปุ๊บนะฮะเขย่าสัก 2-3 ที นะฮะเดินแล้วคุณก็ตั้งเวลาเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บตั้งเร็วมากนะครับวิธีการตั้งเวลาก็เนี่ยฮะ ดึงเม็ดมะยมออกมาตรงนี้ ดึงออกมานะฮะเม็ดมะยมเขาจะแบบแนบไปกับตัวเคสมากๆนะครับ ก็จะเป็น เม็ดมะยมแบบ2จังหวะนะครับปึ๊บเข้ามา1ทีนะฮะ หมุนลงนะครับ จะเป็นการ เปลี่ยนวันที่นะครับ หมุนลงนะ เปลี่ยนวันที่ไม่สามารถเปลี่ยนวัน7วันข้างหน้านี้หรือว่าสัปดาห์เนี่ยได้นะครับ ถ้าเป็นนาฬิการุ่นใหม่ใช่ไหมหมุนลงหรือหมุนขึ้นอาจจะเป็นเปลี่ยนวันที่ นะครับ แล้วก็หมุนไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการเปลี่ยนวัน7วัน ถูกต้องไหมนี่คือนาฬิการุ่นใหม่นะครับ แต่เรือนนี้ไม่ใช่นะครับ นาฬิกาเรือนนี้เขาเป็นนาฬิกาแค่2จังหวะ เป็นนาฬิกาโบราณ นะครับ มันก็ไม่ได้โบราณขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเครื่องตัวนี้มันยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ส่วน ตัว วัน7วันนะฮะตัววัน7วันตรงนี้นะ ก็ต้องใช้การ ดึงเม็ดมะยมออกมาสุดนะครับ หรือเอาง่ายๆเลย ตั้งเวลาไปข้างหน้านั่นแหละนะครับ ก็คือ หมุนตั้งเวลาไปข้างหน้า เพื่อให้วันเขาเปลี่ยน เนี่ยเราก็ตั้งเวลาไปข้างหน้านะฮะ เพื่อให้วัน7วันข้างหน้าเขาเปลี่ยนเท่านั้นเอง นะ จะเปลี่ยนตอน 2:00 นะครับ นี่ เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นแซปแล้วนะฮะนี่นะฮะเปลี่ยนแล้วฮะ ปึ๊บ นี่นะครับจะใช้วิธีการตั้งวันแบบนี้นะครับตัวเม็ดมะยมเนี่ยดึงมาจังหวะแรกจะสามารถตั้งได้แค่วันที่เท่านั้นนะครับ ส่วนตัว วันเนี่ยใช้การหมุนตั้งเวลาของเข็มเอานะประมาณนี้สำหรับเรือนนี้ นะครับ ตั้งเสร็จก็กดเข้าไปปุ๊บ จบเดินแล้วนี่ฮะ เรือนนี้ตั้งง่ายไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ สำหรับเรือนนี้นะครับ ก็ผมก็ได้เปลี่ยนสายไปอย่างที่บอกนะครับ ใช้เป็นสาย หนัง PU นะครับ แบบบาง นะครับ เป็นลายแบบเรียบๆแบบนี้ หัว buckle เองก็ใช้เป็นสีทองนะครับ เพื่อให้เขามารับกับตัวหลักข้างในนะครับ ที่มันเป็น หลักสีทองนั่นเองนะฮะ นี่นะครับ ก็ให้เขามารับกันนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ ว่านาฬิกาตัวเคสมันบางมาก เพราะฉะนั้นนาฬิกาเรือนนี้มันเหมาะกับสายหนัง ที่บางนะครับ คือผมลองเอาสายหนังที่เป็นแบบว่างาน handmade แบบ ปัจจุบันอะทำใหม่นะครับ มันก็ทำได้ไม่บางเท่านี้ อันนี้มันบางมากจริงๆนะ คือมันบางและมันลงตัว ตัวหนังเองก็ เนี่ยฮะเรียบๆ ตัวหนังเองก็จะมี texture ของความเป็นหนัง PU นะ มันก็จะเรียบๆ ดูเนียบๆเนียนๆนะฮะ มันก็เหมาะมากกับการที่จะอยู่บนนาฬิกาเรือนนี้ อันนี้ผมไม่ได้คิดไปเองนะ เพราะว่าคนที่เขาเก็บสะสมรุ่นเนี้ย นะครับโมเดลแบบเนี้ยหลายคนเขาใช้สายตัวนี้นะครับ หรือบางคนเขาก็จะไปแบบสายหนังแท้เลยนะครับ ก็หาที่แบบว่าบางๆหน่อยอะไรแบบนี้ก็อันนั้นก็ได้นะครับ อันนั้นก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมนะครับจะขึ้นข้อให้ดูนะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับมี case size อยู่ที่ 37มิลลิเมตรนะครับบนข้อมือ 17เซนติเมตรนะครับหรือว่าข้อมือ 6.75 นิ้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่านาฬิกาไซส์แบบเนี้ยไซส์แบบยุคสมัยก่อนจะเป็นยังไง ขึ้นข้อมาแล้วนะครับ ก็จะได้ feeling ประมาณนี้นะครับ นาฬิกาไซส์ 37 มิล บนข้อมือ 6.75 นิ้วนะฮะนี่คือนาฬิกา men size ในยุคสมัยก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายหนังเส้นหนึ่งนะครับ อันนี้ผมใส่หลวมหน่อยนะ ไม่ได้ใส่แน่นนะครับ เพราะว่า ขี้เกียจนะฮะใส่เท่านี้พอนะครับ ก็จะได้ feeling ประมาณนี้เลยนะฮะ ก็จะดูดีนะครับ ดู หรูหรามีระดับนะครับ แล้วก็ เหมาะมากสำหรับใครที่จะเอาไป matching กับการแต่งตัวแบบวินเทจนะฮะ นาฬิกาเรือนนี้ก็ใส่แล้วจะเหมาะมากนะครับ นี่นะฮะ ลืมพูดเรื่องกระจกไปด้วยนะฮะตัวกระจกเองเนี่ยของเรือนนี้นะ เป็น mineral glass นะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าของเดิมตรงยุคเขาเนี่ย มันเป็นกระจกตัวนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นแบบเซลลูลอยด์อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่านาฬิกาเรือนนี้นะฮะมีการ restore มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีการเก็บงาน มีการทำความสะอาดมา มีแบบการขัดมาหมดแล้วนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ผมได้มาเนี่ย ค่อนข้างสภาพดีเลยนะครับ ตีเป็นสภาพ 90% เลยนะฮะสำหรับเรือนนี้ โอเคครับ feeling จะประมาณนี้นะฮะสำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรือนโปรดของผมด้วยนะ ใส่บ่อยมากๆเลยนะฮะ มันใส่ได้กับทุกชุดเลย นะครับ จะออกงานออกการจะไปนู่นไปนี่คือใส่เป็นนาฬิกาเดสก็ได้นะ สำหรับนาฬิการุ่นนี้นะครับ หรือว่าเรือนเนี่ยผมว่ามันเหมาะมากๆนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะเริ่มต้นนะครับ มีนาฬิกา automatic วินเทจเรือนแรกของตัวเองนะ ด้วยราคาค่าตัวที่มันไม่ได้แพงนะครับ ราคามันอยู่ที่สภาพมันจะอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ อยู่ที่ตัวสภาพนะครับ หน้าปัดตัวสี คือราคามันแล้วแต่คนขายเลยนะ ว่าเจ้าของเนี่ยเขาจะปล่อยเท่าไหร่นะฮะ ราคาบางเรือนก็ไปถึง 2-3 พันก็มีนะฮะ บางเรือนก็อยู่หลักร้อยเองนะ 700-800 ก็มี ผมเคยเจอถูกสุดๆนะ 500 นะครับ แต่ว่าสภาพมันก็จะเละๆหน่อย ก็ต้องเอามาบิ้วใหม่ ก็คือต้องทำเยอะนะครับ ถ้าจะให้แนะนำสำหรับการจะเล่นนาฬิกาแบบประเภทพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะตัวเครื่องที่เป็น automatic นะฮะ อยากจะแนะนำว่าร้านค้านะครับ หรือว่าปลายทางที่เขาขายให้เราเนี่ย อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ควรจะซื้อกับร้านค้าที่ไว้ใจได้นะครับ แล้วก็ ร้านค้าที่เขามีมาตรฐานนะครับ มีช่างที่จะซ่อมตัวเครื่องให้เราได้ ถ้ามันเกิดมีปัญหานะครับ นาฬิกาพวกนี้มันอายุ 40 ปีแล้วอย่างเงี้ย โดยเฉพาะนาฬิกาที่เป็น automatic เนี่ย เวลาซ่อมทีหนึ่งหลายตังค์นะครับ เพราะฉะนั้นมันควรจะต้องซื้อกับร้านที่ไว้ใจได้เท่านั้นนะครับ และควรซื้อกับร้านที่มีประกันตัวเครื่องนะครับ อย่างนาฬิกาเรือนนี้ผมซื้อมาจากร้านค้าร้านหนึ่งนะครับ ที่เขาก็เป็นร้านขายนาฬิกาแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะ ก็เรือนนี้ก็จะมีประกันนะครับ ได้ประกัน 3 เดือนนะครับ แล้วก็ มีการทดสอบการใช้งานนะครับ มีการล้างเครื่อง มีการ service ทุกอย่างมาหมดแล้วนะครับ รวมถึงการ restore มาให้มันใหม่ที่สุดเท่าที่จะใหม่ได้นะครับ นาฬิกาเรือนนี้นะครับเขาก็เลยตีมาเป็น 90% ถึง 95% นะฮะ สำหรับตัวเรือนนะฮะไม่รวมสายนะครับ ส่วนสายเนี่ยผมก็มาเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ นาฬิกาของเขาเนี่ยถ้าเทียบราคาจะอยู่กลางๆนะฮะจะอยู่เป็นราคาระดับประมาณกลางๆนะครับไม่ถูกนะครับ แล้วก็แต่ก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะฮะอย่างนาฬิกาเรือนนี้นะครับผมได้มาในราคาประมาณ 1,100 บาทนะครับ ประมาณ 1,100 นะฮะสำหรับเรือนนี้นะแต่สภาพนี้ นะครับเป็นสภาพพร้อมใส่นะครับ แต่ว่าสายไม่ใช่อันนี้นะเป็นสายเหล็กสายเดิมติดเรือนเลยนะครับ ก็เป็นสภาพพร้อมใส่ ไม่ต้องเอาไปปั้นอะไรอีกแล้ว คุณซื้อมา คุณใส่อย่างเดียวนะครับ เพราะว่านาฬิกาปีลึกขนาดนี้มันแทบไม่เจอสมบูรณ์นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ ก็คือต้อง service เครื่อง นะครับ ต้องมีการ ล้างเครื่องอะไรใหม่หมดเพราะว่านาฬิกามันอายุมันเยอะมากนะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อผ่านร้านที่ไว้ใจได้ ไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นแค่เศษเหล็กเลยนะฮะที่สำคัญฮะถ้าคุณซื้อมาจากร้านที่มันสักแต่จะขาย ไม่ได้มาตรฐาน ผมเห็นมีหลายร้านที่อยู่ใน Shopee นะครับ ที่สักแต่ขายนะครับมันไม่ service ให้ลูกค้านะครับ มันไม่ตอบคอมเมนต์ลูกค้านะครับ พอลูกค้าซื้อไปแล้วแม่งพัง มันก็หนีเลยนะครับและลอยหน้าลอยตาขายนาฬิกาอยู่ในนั้น ก็งงว่าขายอยู่ได้ยังไงนะครับ คนด่าเต็มไปหมดแต่ก็ยังขายได้ ก็งงว่า คนเหล่านั้นเขาก็ยังหลงไปซื้อกันอีกนะครับ ไม่งั้นนะฮะคุณอาจจะซื้อนาฬิกาเรือนหนึ่งมา 800 บาท แต่คุณอาจจะเจอค่าซ่อม มากกว่าราคาที่คุณซื้อมาด้วยซ้ำถ้าคุณไม่เช็คร้านค้าร้านนั้นดีๆนะครับ หรือว่าคนที่ขายต่อให้คุณนะครับ โอเคครับ อันนี้สำคัญมากนะสำหรับนาฬิกา automatic นะครับ ถ้าเป็นนาฬิกาเครื่องใส่ถ่านเครื่องควอตซ์ผมว่ายังไงก็จะรู้สึกน่าสบายใจกว่าพวกนี้นะครับ automatic ยังไงมันน่ากังวลกว่านะครับ แต่ก็ ไม่ใช่ว่าจะซื้อไม่ได้นะครับ ถ้าพูดถึงนาฬิกาวินเทจผมบอกเลยว่าตัวเต็งสำหรับนาฬิกาวินเทจไซส์แบบเล็กๆเนี่ย สำหรับคนที่แต่งวินเทจใส่แบบเป็น dress watch นะ ผมบอกเลยว่า Seiko เนี่ยอันดับต้นๆมาเลยนะที่จะมีให้เราเล่นนะครับปีลึกๆนะครับ5060นะครับ70เครื่องควอตใส่ถ่านอย่างเงี้ยหน้าปัดเล็กๆไซส์เล็กกว่านี้หน่อยนึงอย่างเงี้ย อันนั้นก็น่าสนใจนะครับ ก็ลองไปหาดูกันได้เลยนะครับ ถ้าผมถูกใจผมอาจจะซื้อมาแล้วเอามารีวิวให้ดูนะครับ ถ้าถูกใจนะ มันอยู่ที่ว่าผมจะถูกใจหรือเปล่า ส่วนสำหรับตัว 7009 นะครับ โมเดลนี้นะฮะเคสเต่านะครับ อีกสีหนึ่งที่ผมต้องการจะมีนะครับ คือผมเนี่ยกดใส่ตะกร้าไม่เคยทันเลยนะครับ สีนี้จะถูกซื้อไปไวมากนะครับหน้าปัดสีขาวไข่ไก่ นะครับ หลักสีทองแบบนี้นะครับ ต้องเป็นขาวไข่ไก่หลักสีทองนะฮะนี่คือสีที่ผมหาอยู่นะครับ เพราะว่าไม่เคยกดใส่ตะกร้า ทันสักทีนะครับ กดใส่ตะกร้ามา2 ล้าน 2 เรือนนะครับ หายหมดนะครับ ภายในแบบว่า แป๊บเดียวอ่ะคือผมเป็นประเภทที่ว่ากดใส่ตะกร้าไว้จะยังไม่กดซื้อเลยนะครับใส่ตะกร้าไว้ก่อน นะครับแล้วมาเลือกแต่ไม่ทันจะได้เลือกเลยครับมันหายไปหมดแล้วคือขายเร็วมากๆนะครับหน้าปัดที่เป็นสีเหลืองไข่ไก่อะไรแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอารูปมาขึ้นไว้ให้ดูด้วยนะทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วล่ะคือมันเป็นสีที่ผมอยากได้มากมันเป็นสีที่ผมแบบอยากได้ที่สุดของโมเดลนี้นะฮะโอเคนะครับจบไปนะครับสำหรับเรือนนี้ อันนี้แนะนำนะสำหรับใครที่อยากได้วินเทจ automatic ดีๆสักเรือนหนึ่งที่เป็น interbrand นะครับโอเคนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะให้กับ Osmo Production ด้วยนะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับกด thanks ด้วยก็ได้นะครับยังไงก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อมันจะใหญ่โตขึ้นในอนาคตนะฮะ